สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล ซึ่งรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลครับก็ได้มีการพูดคุยกับติโมแวร์เนอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยหงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของนักเตะอยู่ที่ 58 ล้านยูโร และก็มีการเสนอสัญญาให้กับนักเตะจนถึงกระทั่งปี 2025 ก็คือ 5 ปีนะครับด้วยค่าเหนื่อย 8 ล้านยูโรต่อปีบวกกับโบนัสต่างๆหากเป็นรายงานข่าวของนักข่าวที่ชื่อว่า นิโคโลซาลีนะครับซึ่งเป็นนักข่าวสายวงในของลิเวอร์พูลครับ ส่วนนักเขียนของทางด้าน Sky Sports นะครับก็ได้ออกมาวิจารณ์ว่าถ้าหากติโมแวร์เนอร์ได้รับการการันตีว่าเขาสามารถที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงภายในสโมสรลิเวอร์พูลเขาก็จะย้ายทีมอย่างแน่นอน ตรงนี้มันก็ขัดแย้งกับข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นำเสนอไปก่อนนั้นว่านักข่าวของ Sky Sports เขาเขียนไว้ว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อเดือนก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ฮาแลนด์เลือกย้ายจากสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นักเตะวัยรุ่นที่ดีที่สุดทุกวันนี้พวกเขากำลังมองหาสโมสรที่พวกเขาจะได้รับการการันตีว่าจะได้ลงเล่นถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถที่จะมอบสิ่งดังกล่าวให้กับตัวแทนของนักเตะเพื่อเป็นการรับประกันนะครับในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นแล้วนะครับถ้าหากนักข่าวเขียนออกมาเช่นนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้เห็นติโมแวร์เนอร์ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับพูดง่ายเลยครับถ้าหากนักข่าวเขาเขียนออกมาแบบนี้นะครับก็รับประกันได้เลยว่า ติโมแวร์เนอร์ไม่ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลแน่นอนเพราะว่าการทำทีมของผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของพวกเรานะครับก็คือเจอร์เก้นคล็อปเขาไม่มีความคิดเช่นนั้นนะฮะทุกคนที่จะต้องเข้ามาแล้วเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง ของนักเตะนะครับเขาก็ไม่สามารถที่จะการันตีว่านักเตะคนใด ที่พวกเขามีอยู่นะครับเป็นนักเตะที่ดีมากมายนะครับดังนั้นแล้วมันจะต้องแย่งชิงกันเองครับ ก็ถ้าเข้ามาเลยมาเป็นตัวจริงเนี่ยมันก็ยากลำบากอยู่นะฮะ โดยเราจะได้เห็นกันชัดเจนครับว่าพวกเขาเนี่ยมีนักเตะที่ดีภายในทีมเต็มไม่หมด แล้วก็นักเตะที่ดีบางคนก็ต้องนั่งเป็นตัวสำรองอยู่ข้างสนามนะฮะ ก็ยกตัวอย่างเช่นทีมแมนซิตี้ที่เขา มีนะครับก็คือริยาสมาเลสและเมซุตซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถครับแต่บ่อยครั้งเราก็จะเห็นได้ว่าพวกเขาต้องนั่งเป็นตัวสำรองครับเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีการการันตีตำแหน่งตัวจริงภายในทีมให้กับนักเตะทุกคนใดๆทั้งสิ้นนะฮะแม้ว่าคุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์ขนาดไหนก็ตามนะฮะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะจัดการอย่างไรนะครับ ส่วนทางด้านเจอร์เก้นคล็อปสะดุ้งเลยนะครับเรอัลมาดริดพร้อมทุ่มกว่า 6,000 ล้านเพื่อซิลฟานไดส์ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมป์ลีกเมื่อค่ำคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บุกไปยัดเยียดความพอใจกับเรอัลมาดริดได้มันก็เลยมีข่าวนี้ออกมานะฮะ ว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดซอแวลเอาจริงเอาจังกับการไล่ล่าตัวเวอร์จิลฟานไดค์ยอดปะการังของลิเวอร์พูลมาเสริมแนวรับเพราะล่าสุดมีข่าวว่าพวกเขาพร้อมทุ่มเงินมากกว่า 6,000 ล้านบาทในการไล่ล่าตัวเวอร์จิลฟานไดค์หลังจบซีซั่น เรอัลมาดริดนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนครับมีแผนที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงินก้อนโตระดับ180 ล้านยูโรประมาณ 6,120 ล้านบาทไปให้กับลิเวอร์พูลยอดสโมสรลูกหนังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพื่อพิจารณาขอซื้อตัวเวอร์จิลฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งชาวดัตช์เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานของมาก้าสื่อในแดนกระทิงดุนะฮะโดยทีมแชมป์ยุโรป 13 สมัยจำเป็นต้องมองหาตัวแทนเซร์คิโอ รามอสกัปตันคนเก่งของพวกเขานะฮะที่ปัจจุบันเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นซานติโกเบอร์นาบิวถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2021 เท่านั้นและเรอัลมาดริดได้เล็งเอาฟานไดค์เป็นเป้าหมายหลักโดยล่าสุดมาก้าก็เลยบอกว่าราชันชุดขาวยินดีที่จะทุ่มเงินจำนวน 180 ล้านยูโรเพื่อแลกกับการกระชากตัวยอดปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย 28 ปีมาร่วมทีมไม่ได้ ทั้งนี้นะครับฟานไดค์ก็ยกระดับขึ้นมาเป็นหนึ่งในสุดยอดปราการหลังของโลกนับตั้งแต่ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทัพหงส์แดงเมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 จนถึงณตอนนี้เจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น 109 นัดนะครับทำได้ 11 ประตูนะฮะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเนื่องจากนักเตะเป็นนักเตะระดับโลกด้วยครับและก็น่าจะเอาไปแทนที่เซร์คิโอ รามอสนะครับแต่ยังไงซะอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับไม่อยากขายแน่นอนและตัวนักเตะก็ออกมา ยอมรับนะครับว่าเขาอยากอยู่กับลิเวอร์พูลจนเป็นตำนานนะฮะยังไงก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้เขาไปเยอะๆเลยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะฮะเวอร์จิล ฟานไดค์เล่นดีคุ้มค่านะครับ กรณีมีข่าวนะครับว่าไบเยิร์นมิวนิกนะครับให้ความสนใจอยากจะซื้อตัวโรเบโต เฟอร์มิโนส่วนหน้าของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ กรณีมีการบอกว่าเซตันไบเยิร์นมิวนิกได้มีการติดต่อไปที่ตัวแทนของโรเบโต เฟอร์มิโนเพื่อสอบถามว่าเขาอยากจะย้ายกลับไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีกสักครั้งไหมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ย้ายจากฮอฟเฟนไฮม์มาสู่แอนฟิลด์ในปี 2015 มันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่จะมีทีมอื่นๆให้ความสนใจในตัวนักเตะนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลก็มีข่าวกับติโมเวเนอร์ศูนย์หน้าของอาร์เบ ไลป์ซิกหนาหูด้วยเช่นเดียวกัน บาเยิร์นมิวนิกครับจะต้องการอยากจะหาศูนย์หน้านักเตะคนใหม่เข้าไปแทนที่ของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ศูนย์หน้าชาวโปแลนด์ที่อายุเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเสียเวลาเปล่าๆแล้วนะฮะ นักเตะชาวบราซิลยังไงก็คงไม่อยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าหงส์แดงจะมีข่าวกับการเสริมนักเตะในตำแหน่งตัวรุกเพิ่มเติมก่อนหน้านี้ เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าใครก็ตามที่จะย้ายเข้ามาอยู่กับทีมหงส์แดงก็จะต้องแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงภายในทีมไม่มีการันตีนักเตะคนใดจะเป็นตัวจริงภายในทีมทั้งสิ้นนะฮะการเข้ามาแล้วต้องมาแข่งขันแย่งชิงกันโดยตรงเฉพาะในแนวรุกมันก็น่าส่งผลดีกับทีมครับปัจจุบันโรเบโต เฟอร์มิโนเขาอายุ 28 ปีแล้วเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีก 3 ปีช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ฟอร์มการเล่นอยู่ในระดับสูงสุดและก็น่าจะอยู่ในระดับนี้ต่อไปอีกได้หลายปีเลยนะครับคนที่น่าจะปวดหัวน่าจะเป็นฝั่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมากกว่านะครับเพราะลิเวอร์พูลไม่มีทางที่จะดังทำให้พวกเขาปล่อยนักเตะคนนี้ออกไปแน่นอนพวกเขามีกำไรเพิ่มมากขึ้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นพวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะขายนักเตะกินอยู่แล้ว แล้วก็นักเตะคนนี้มีคุณค่ากับทีมนะฮะใครจะบ้าไปขายนะครับ ยังไงโรเบโต เฟอร์มิโนก็ยังมีสัญญากับทีมอีกถึง3ปีนะครับถ้าเหลืออีก1ปีตอนนั้นค่อยมาเริ่มคิดกันว่าจะเอายังไงดีการที่ลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะออกไปแล้วทำให้ทีมอ่อนแอลงก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะพวกเขาคงจะตั้งหน้าตั้งตาเสริมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นเสียมากกว่านะฮะ ตัวจริงเสียงจริงฟานไดค์ยกซาร่าเป็นสุดยอดแข้งของหงส์แดง วอจิลฟานไดค์นะครับปราการหลังของลิเวอร์พูลได้กออกมากล่าวชื่นชมโมเมดซาร่าว่าเป็นสุดยอดแข้งตัวจริงแม้จะโดนข้างขอดบ้างในช่วงหลังๆนี้นะครับ ซาร่าเพิ่งจะยิงประตูช่วยลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมไปได้3-2 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพร้อมรั้งตำแหน่งดาวซัลโวอันดับที่1ของทีมอย่างเหนียวแน่นนะครับ ผมคิดว่าเขาแสดงเห็นแล้วว่าในแต่ละฤดูกาลเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดขนาดไหนและสถิติก็ได้บ่งบอกตัวเขาเองมาหมดแล้ว ก็ได้กล่าวนะครับเราแฮปปี้กับเขามากๆและคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญสำหรับเขาเขาเป็นนักเตะคนสำคัญมากๆภายในทีมของเรา ทั้งการยิงประตูรวมถึงการลงมาช่วยเกมรับเขาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในเกมของพวกเราและทุกคนเองแฮปปี้กับเรื่องนี้มากๆและอยากจะให้เขาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นรอบเช้าครับขออภัยแฟนบอลอีกแล้วนะครับยังไม่หายเลยนะฮะโอ้ตอนนี้ แบบเบื่อมากนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เต็มที่นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ อยากที่จะกลับมาเป็นปกติจริงๆนะฮะเพื่อที่จะอ่านข่าวแบบมันๆสักที เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับข่าวช่วงเย็นนะครับ